เลยเว้ย
Girlfriend
มันเป็นน้ำหอมที่น่ารักมาก ฉันอยากได้นะแต่เขาไม่ได้โฆษณาแล้ว แต่พอฉันรู้ว่าเขาใช้อ่ะ ฉันอยากได้มากเลยเว้ย
ได้ยินไหม น่าจะได้ยินแหละ มันจับตรงไหนอ่ะ
No no
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะนะ อยู่ผมเองไตเติ้ลเอ็กดีนะเฮ้ยอย่า
มาเจ้ามาเจ้ามาเจ้า
วันนี้เราก็จะมาเล่น Boyfriend Girlfriend
แล้วนี่มันเพลงหรือเสียงดนตรีของฉันโว้ย
พ่อตานะ
พูดเหมือนเดกุเลยอะแกเหมือนเดกุเลย
เดี๋ยวผมจะขอพูดแล้วก็ปรับให้มันไม่ดังเกินไปนะ โอเคมาละ
เหมือนเดกุเลย มาเจ้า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 
อืม
มาจอย เอ้ย ฉันไม่ใช่วุ้นมะพร้าวฉันเป็น
เดี๋ยวเราก็เริ่มจาก girlfriend girlfriend
เนี่ยขอเล่นขอเล่น
อย่าโอเคได้ได้
นะ เล่นขอร้อง
นิวนะ ห้ามนะ
จ้า อุ้ย เต้นโคตรขายหน้าในนี้เรามาเล่นนะคะ ไม่ต้องด่ากูแล้วกูเป็นคนดักดัก เต้นเชื่อป่ะว่าตั้งแต่ฉันเล่น ฉันรู้จักอ่ะ ฉันร้องเพลงนี้ตลอดเลย มันสนุกมากๆเลยนะเว้ย
ต้องฟังเพลง Down, right, up, right. ห้ามให้เสียงมันแตก ถ้าแตกนี่ต้องด่า
อ่า
อย่าให้ดังมากนะพี่เตยโอเค เดี๋ยวเสียงมันแตกปุ๊บมันแตกเลย
เอ๊ะ
โอเค ก็ต่อไปตาผมของ
หมดแล้ว พ่อตา ใช่เหรอ
ใช่ วิหนึ่งนะ
อยากเล่นไงอยากเล่นขอเล่นหน่อย
ผมจะเล่นเป็นนีโอก่อน ตาแรก แล้วตาที่สองมาแข่งกับพี่เตย จำสกอร์ไว้ด้วยนะครับ
โอเคครับ จับ
จำสกอร์ตรง อ่ะจดสกอร์ไว้ นะ เอ้ย ไม่ต้องก็ได้
หืม เต้นกูเล่นไม่ได้หรอก เอาหมดง่ายๆให้กูได้ไหมขอร้อง
ผม โอเคเดี๋ยวเอาอันนี้เลย เช็ดชิ้นอะไรที่อย่าง โอโอ
ดูวิดีโออยู่
ใช่ใช่อย่ามอง ว่าพี่ผมบ้านะ เขาดูวิดีโอตลกอยู่นะแต่เขาเกรงใจผม
ใส่หูฟังอยู่จ้า
พี่เขาก็เลยใส่หูฟังครับ
มึงพูดไปเถอะว่ามึงให้กูใส่ แต่ก็คือไม่ใช่คนมีมารยาทอะไรขนาดนั้น เฮ้ยเจ้าโคตรเก่งเลยว่ะเฮ้ย มึงส่งให้กูเหรอ ไม่ซ้ำๆดิเว็บอะไร
ซ้ำปะล่ะ
จับนมหน่อย
เนี่ย พี่ผมก็ทะลึ่งอย่างเงี้ยฮะอย่าติดเดี๋ยวติดเหลือง
จังไรพูดเถอะจังไร
เฮ้ยเดี๋ยวคลิปติดเหลือง
กูพูดไม่ได้เหรอ
โอ๊ยพูดไม่ได้ดิ
กูคนจังไร
ขี้เกียจตัด ไม่ตัดเสียงอะนะ
ขอโทษ จับกูแม่งเลย ในใจเฮ้ยอยากเล่นเฮ้ยอยากเล่นเฮ้ย
เอ้ย คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะมีผมกับพี่มาเล่น
เตะไข่กูทำไมล่ะ
คนละเวฟนะ
โอ้ยเหี้ย สีพาเทลมากเลย
ก็ใช่เขาตั้งใจให้มันดูสวยงามสบายตา ไม่เล่นเหรอ ไม่เล่นแล้วเหรอ อ๋อเดี๋ยวพี่ผมเล่นนะ
เราเป็นคนที่เล่น คนทำไมเราโดนสเก็ตบอร์ดเหมือนโดนมดกัดไปด้วยเลย
มีมดมากัดมึงด้วยเปล่าตอนมีแผล
ไม่กัดรถสเก็ตชนกูตกใจ
ขับยังไงวะ
ชนแล้วหนี
เหี้ยกูไม่ได้ชนแล้วหนี วิ่งไปบอกแม่เลยนะเว้ย เซิร์ฟสเก็ต
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน มันเคยเล่นมอสลุงตู่อะ
ไม่เคย
เป็นกูจะเป็นพี่เสดิร์ด
เฮ้ย พี่ผมบ้าใหญ่แล้วบ้าลีวายลี
ดีวายแม่งดิพี่เสดิร์ดก็คือเอเลนไง
ใช่
กูรู้สึกผิด กูคลั่งรักเอเลนอะ
นี่เพลงนี้ยากสุดแกต้องดูไว้เลย
ไม่รู้เดี๋ยวอะ
เฮ้ยยะ โอเคมาแล้วนะ
กูเห็นแม่งไม่เคยลงคลิปเลย เฮ้ยฉันชอบเพลงนี้สุด ผมเหมือนเด็กกูเลยกูพูดรอบที่สี่แล้วเนี่ย ผมเหมือนเด็กกูเลยกูพูดรอบที่ห้าแล้วมึงกูจะพูดให้ทะลุถึงร้อยเลย
ดูความยากไว้แล้วจำไว้
มันแตะฟันกูด้วย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะได้กวนตีน
ทำไมมึงต้องใส่อารมณ์วะ
ใส่รำกับเพลงให้มัน
บางคนที่ดูคลิปมันก็เฮ้ยมึงใส่อารมณ์ยังไงวะแม่งเท้าแม่งแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มันมันมันอะ
เท้าแหล เซ็นเซอร์คำหยาบให้กูได้ปะ
ไม่ได้มันเซ็นเซอร์ไม่เป็น
เซ็นเซอร์ให้กู
ติดเหลืองแน่คลิปนี้
เหลืองเหมือนผมนารูโตะเลย บางคนอาจจะถามว่าเราเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเราเป็นผู้ชายครับ
<laughs> พี่บอกว่าผู้หญิงนะ
อย่างโง่มึงคิดว่ากูเป็นผู้ชายได้ไงวะ
เออ
มึงจะไปด่าคนดูไม่ได้นะเว้ย เราก็ไม่ต้องมาติดตามช่องกูด้วยเพราะกูอับอายแห่งความปัญญาอ่อนตอนกูสิบขวบ เข้าใจนะเข้าใจไปด้วย กูอับอายจนอยากจะเอาหน้ามุดดินและลบคลิปให้หายไปเลยกูจะเล่น เอาง่ายๆก่อน
ไม่ใช่ไงซีรีส์อะไรอะ
ผมมันได้กูเลยกูพูดเราที่เท่าไหร่แล้ว
หก
คันหัวว่ะ เอาเห่าไปใส่หัวไหม
ต่อไปก่อน
ไม่เอา อีห่า กูจะแกล้งเลย เห็นแม่ กูพูดคำหยาบอีกแล้วอ่ะ ตายไปเถอะไอ้เหี้ยไข่ใหญ่ ไม่เล่นแล้วเกลียด นั่นแหละเป็นคนหัวร้อนน่ะเล่นเกมอะไรแบบนี้ไม่ได้ เล่นแม่งแบบ girlfriend อะไร
Go girlfriend
girlfriend กูสิบเอ็ด สิบสองขวบแล้วกูยังปัญญาอ่อนอยู่
อืมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม spoil คลิปให้ด้วยกันดี
สิบสามจะสิบสามแล้วครับ จะบันคอเอ้ยอย่าดูเซนไป
เซนไปก็ปกติเนี่ย อันที่ไม่มีสีคือปกติเนี่ย ส่วนอันนี้ปกติ
อี
อันนี้เหลือแม่ยาย
กูจิ้นปิกโต้ ขอดูปิกโต้หน่อย เออเออเคยดูแล้วมึงจะเล่นเหี้ยอะไรก็เล่นไปเถอะ
อืม อืมอ่า เดี๋ยวผม spoil สามคลิปที่เหลือนะ ก็จะเป็นตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้นะ
เขามึง spoil ไปโอ้โหมึง spoil ไปตั้ง
เป็นโหมด basic อันนี้จะเป็นโหมดซีรีส์หรือ basic อันนี้จะเป็นโหมดนีโอไปเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นนีโอเหมือนกัน
คนคนไหนที่เป็นสาววายและดูอยู่บ้างคะเมนด้วยนะคะว่าคุณจีนกูไหนบ้างนะคะไม่ต้องมาด่ากูค่ะ
ก็อย่าลืม
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดคนดูที่กูเหี้ยไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เออ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กด แชร์ให้ด้วยนะครับ
กดกระเจียวมันด้วย
เฮ้ย ก็ขอลาแค่นี้นะครับ